เป็นไงบ้างช่วงนี้
อาการคงที่ครับ
อือฮึ
คิดถึงคงที่เลย
ดีขึ้นหรือยังอ๋อ
มะ ยังไงนะ หมายถึงดีขึ้นเรื่องอะไรครับ
ซึน เด และ นี่ใช่ไหมครับน้องฮานามิ
อ๋อใช่ครับ
ข้าวเกรียบรวยเพื่อน
ไปเอาชุดตีตู้ให้ฮานามิเลยอยู่
ได้มานี่มา
ผมมีแล้วอ่ะ
อ้าว
มีถึงมีอะไรมีชุดตีตู้เหรอ
แล้วหนูมีอะไร มี
มีเต็มตัวเลย
ไหนดูซิว่าในตัวขาดอะไรอะไรมั่งเปิดเซตตีตู้ได้เหรอ
ขาดอะไร
เปิดเซตสีตู้เปิดทุกอย่างเลย
แล้วขาดอะไร
ที่เขาให้มา ขาตามผมจะมาฝากของไปฟาร์มตาลหาม
ไม่มีตังค์งั้นก็วิ่งเข้าไปตีกระเป๋าอะไร
กระเป๋า
ติดลบหรือเปล่า
156 ครับ
5
ดวงเราดีหรือเปล่า อะไรนี้ดวงเราดีหรือเปล่า
กระเป๋าอะไร
โดนคดี200มันติดลบ100แต่มันบ้าติดเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านเลยอ่ะ
อ่าฮะติดร้อยล้านพันล้านเลยเหรอตายแล้ว
ติดลบได้ยังไงอ่ะ
แป๊บนึงนะครับน้องไม่มีตู้น้องจะฝากของที่มิดไนท์มิดไนท์ก็เลยจะให้น้องตีตู้ไปเลย
อ๋อได้ได้ได้ครับ
จะฟังเพลงเหรอ
ไม่เป็นไรครับรอได้ ไม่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 
ไม่คุณจะไปทำอะไรไหมอ่ะ
อืมไม่ไม่มีครับ
ไม่มิดไนท์รบกวนหรือเปล่า
ไม่รบกวน
จริงนะ
ผมมาด้วยตัวของผมเองผมอยากมา
พ่ออยากมาหา ใช่ปะ
เหรอ
คุณไม่เคยฟังเหรอ
ไม่เคย
มาเพื่อจะถามไถ่
ผมน่าจะเกิดไม่ทันนะครับ
อุ้ยแรงมากนะ
น่าจะ นานไปอันเนี้ย
แรงมากนะ
ไม่รู้ไม่เคยได้ยิน
ผมฝากของแล้วให้ผมไปฟาร์มตาเองได้ไหม
พี่เนทก็เคยได้ยิน ไม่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 ตีก่อนเลยคอนนี้แหละไปตีเลยครับวิ่งเข้าไปตีข้างในอ่ะให้พี่ยูพาเข้าไป
มา
น้องบอกว่ารู้จักคุณได้3 วันแล้วอะ
อ๋อใช่
เจอกันที่ตู้ปลาด้วยเหรอ
ใช่ครับน้องยืนดูการ์ตูนตอนมิดไนท์ติดตู้ปลา
อ๋อ <chuckles> ยืนดูการ์ตูน น้องบอกว่าน้องเคยมาครั้งแรกเลยเหรอบ้านหลังนี้
ก็เลย ใช่ครับน้องไม่เคยมาเลยมิดไนท์เพิ่งรู้จักน้องแหละแต่ว่าน้องจะฝากของที่มิดไนท์ถ้ามิดไนท์แบบเอาของไปนี่คงจะแบบล้มละลายอ่ะมิดไนท์ก็เลยเอาตังค์ให้น้องไปตีตู้ดีกว่า
ใจดีจังแม่พระ
ไม่ได้เป็นได้แค่แม่ค้านะครับ
แล้วเป็นอะไรอะ
เป็นแม่ของลูกไปด้วย
พูดเรื่องอะไรเนี่ย
เปล่าครับไม่มีอะไรเลยไม่ได้พูดไปงั้นแหละบ้านหาน้ำตกสวยดีนะเนี่ยเอ้ยเพิ่งรู้น้ำตกบ้านตัวเองสวยจัง
อยู่มาตั้งนานเพิ่งรู้เหรอครับ
อ๋อใช่ครับปกติไม่ค่อยได้มอง
นี่ทำอะไรอยู่เหรอครับ
คิดถึงคนเอ้ยหมายถึงว่าที่บ้านนะครับก็ตอนแรกกำลังจะไปนอนแล้วแต่ว่าฮานามิบอกว่าจะฝากของไม่ก็เลยให้น้องมาทิ้งของ
อืมแล้วสรุปคือเพลงอะไรเหรอครับ
เอ่อมินายจะบอกว่ามันไม่ได้อ่านว่า247นะครับ
ก็นึกว่าใบ้หวยอะ
คุณจะซื้อเหรอ
ว่าจะไปซื้อเลย24/7นี่เลขที่บ้านคุณเหรอครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อหวยซื้อหวยต้องลงทุนแต่ถ้าคบกับคุณต้องลงอะไรครับ
ไม่ ไม่ player ก็ banker ครับ
เหรอคะ
ครับผม
See you got me all in my head อันนี้คือคุณมาฟังมีในร้องเพลงจริง
เอ้ามาฟังน้ำพุมาครับก็มาถึงที่แล้วเนี่ยกะจะได้แบบฟังแบบสดๆเลย
อ๋อแล้วไม่ได้เขิน
ก็ยืนอยู่กันตั้งแค่สองคน
ตั้งแค่สองคน
อืมกลัวอะไร
ก่อนอื่นเลย
<coughs>
พี่มิ้นนะครับ
ว่าไง
น้ำพุสวยดีน้ำพุ
ขอบคุณครับ
ว่าไง
สวยดีนะครับเนี่ยคุณวายู
ว่าไง
ขอบคุณครับ
ครับผม
ติดแล้วเหรอ
ใช่
โอ้ดีใจด้วยนะแล้วหนูก็ไปเอาของไปใส่ตู้เอาไว้
อุดมสมบูรณ์
ลมลื่นมากเลยใช่ไหมครับ
รู้ไหม
ครับ
ครับเป็นไงเงินพี่เป็นไงหนูตีไปกี่รอบแล้วอะ
ทีเดียวเมื่อกี้เลย
ติดเลยเหรอ โอ
ครั้บ
เก่งมาก
มันไม่เปียกหรอ
ครับ
แล้ว
ครับมัน
เดี๋ยวผมหาเงินมา
หนูก็
เดี๋ยวจะเปียกแขนแล้วนะครับ
คืนนะ
โอเคครับแล้วค่อยหามาคืนพี่ก็ได้
ครับ
เอาของไปใส่ตู้ได้แล้วแบกอะไรเยอะแยะไป
ครับ
ให้พี่ยูไปส่งก็ได้
เอ้าเราไป
ฮะ
ว่าเมื่อไหร่จะร้องให้ฟัง
เพลงเนี้ยเหรอ
อยากรู้ว่าเนี่ยค้างคาใจแล้วเนี่ยนอนไม่หลับแล้วเนี่ยก็เลยมาฟังก่อน
หอย เอางั้นเลยเหรอ
ไม่รู้ว่านั่งรอละ
เอาเดี๋ยว
ก็เมื่อไหร่จะร้องอ่ะ
ไปนั่งที่ระเบียงไหม
ไม่เอาจะนั่งตรงนี้แหละ
ตรงนี้น้ำพุมันดังนะ
ไม่เป็นไร
โอเค เฮ้ย
เออกูทำอะไรเนี่ยพี่เย็นปะเนี่ยไม่ได้เจอกันนานนี่อาการหนักเอาเรื่องเลยเนี่ย
เอ๊ะคุณนี่
โอ้เสียงน้ำพุชุ่มหูไปหมดแล้วครับเนี่ย
ไม่นายร้องไม่เป็นนะ
เอา แล้วบอกจะให้ร้องให้ฟังไหมล่ะแล้วพูดขึ้นมาทำไมในเมื่อร้องไม่เป็นน่ะ
ร้องเป็นแต่ว่ากลัวเสียงไม่ถึงอ่ะ
ไม่เป็นไรแต่ผมอุตส่าห์มาถึงนี่เลยนะแค่คุณได้ร้องให้ผมฟังก็ดีใจแล้ว
เสียงสูงมากเลยนะ
เคอร์ฟิวอะไรอ่ะอันนี้ทำอะไรอยู่อ่ะอันนี้ปล้นบ้านกันอยู่เหรออ๋อโอเคโอเคโอเค ตกใจมันเขาเคอร์ฟิว เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
อ๋อ งั้นคุณไปก่อนก็ได้
ไม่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 
เอ้า
ไม่ครับฟังก่อนอุตส่าห์มาถึงนี่แล้วอ่ะ
เอา
จะรีบไปไหนเล่า
See you got me all in my head ไม่ได้ให้ท่อนเดียว บาร์เดียว
โอ้บาเดียว
เสียงมันสูงมากคุณนะเชื่อคือว่าคุณลองฟังดู
ก็ได้ สูงขนาดนั้นเลยเหรอ
อือฮึ
คุณก็ลองปีนหลังคาคุณไปร้องดูสิ
อะ
อาจจะถึงก็ได้ <laughs> อ่าท่อนเดียวก็ได้
เขินจัง เขินจริงนะ
คุณเขินไปด้วยเหรอ
มันเขินนะเพลงเนี้ยมันลึกซึ้ง
เราเขินไปด้วยหรือไง
เป็นที่คนอย่างกับคนไม่เขินนะ
ชีไม่เขินหรอก
ฉี่ใครเขาเขินกันเล่า เอ้า
เสียงลำโพงมันดัง
เอ้าก็คุณไม่เชื่อมินไนตั้งแต่แรก
ชุ่มหูไปหมดแล้วเนี่ยท่อนเดียวก็ได้
เพลงเนี้ยนะ
อืม
ต้องเพลงนี้เท่านั้นด้วยเหรอ
เอ้าก็คุณบอกเพลงนี้
<laughs>
ไล่ผมมาฟังเพลงไหนเนี่ยจะร้องท่าจริงจาให้ฟังไหมล่ะ
ได้นะ
ไม่ได้
เอ้าพร้อมยังมาเสียงสูงอ่ะหนึ่ง สอง สาม ทำไมรู้สึกกดดันจัง
เอ้า ปิดหูก็ได้จะได้ไม่กดดันปิดหูแล้วปิดหูคิดซะว่าไม่มีผมอยู่ตรงนี้
โอเค
คุณยืนอยู่คนเดียวเหมือนคุณร้องเพลงในห้องน้ำอะ
มินายไม่เคยร้องเพลงในห้องน้ำแต่หากเล่า
โอ้ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าคุณยืนอยู่ตรงนี้คนเดียวแล้วกันคิดซะว่าผมเป็นหิน
เอา
เอ้าก็ร้องสิ
See you got me out in my head Every day with you is like the weekend เสียงมันสูงอะ
เอ้า
พอแล้ว
แต่ฟังแค่นี้เองอ่ะไม่คุ้มค่าน้ำมันรถเลย
อือ ต้องคุ้มด้วยเหรอ
โอ้อะไรมาตั้งไกลบ้านก็อยู่บนเขาตั้งอยู่บนดอย
อ้าวไม่จะอยู่บนดอยพี่ชอบไหมล่ะ
เออ
<laughs>
ได้แค่นี้เอง
พี่ไม่ชอบเด็กดอยเหรอ
ก็ได้ ไม่เอาไม่ชอบเด็กหลังเขา
พี่ไม่ชอบเด็กดอยก็ไม่บอกอ่ะแล้วมาจีบหนูทำไม
อืมโอ้อาแครอทมาฝากอะ
แล้วมาจีบหนูทำไม
จีอะไรไม่ได้จีซะหน่อย
แล้วที่ทางอยู่คืออะไร
จะ ก็
อ่ะ
ใบหวยก็ได้
พี่บอกหนูเด็ก
ที่ทำอยู่คือมาใบหวย
คืออะไร
ไม่รู้
พี่ไม่บอกหนูอ่ะมันคืออะไร
จะไปรู้ได้ไงอะ
ให้เลือกหนึ่งเพลงกันอ่ะพี่อยากฟังเพลงอะไร
ไม่รู้อยากร้องอะไรก็ร้องเอาที่แบบว่าคุ้มค่าน้ำมัน
คุ้มค่าน้ำมันหรอ
อืม
เกินไปหรือเปล่า
ไม่รู้อะมาตั้งไกลอะให้ฟังแค่นี้เอง
<laughs> ทำไมก็พี่บอกว่าพี่ไม่ชอบเด็กดอ
ไม่ใช่ไม่ชอบเด็กดอยมันบ้านมันอยู่ไกลมันขี่รถมาตั้งไกลแล้วได้ฟังแค่นี้เองอะ
โอเคอยากฟังเพลงอะไรเดี๋ยวเลือกไป
ร้องเพลง Super Idol เป็นไหม
เพลงอะไรอ่ะ
ไม่เคยฟังเหรอ
คือ
โอ้โหออกจะดัง
เพลงอะไรอ่ะ
เอาเป็นว่าช่างมันเถอะไปอยู่ไหนมาเนี่ยเด็กหลังเขาจริงเลยนะร้องอะไรก็ได้ร้องมา
เธอช่วยมาเจอกับฉันทุกคืนเลยได้ไหม เพราะในราตรีนี้เธอไม่มีเธอฉันคงทนไม่ไหว เขินอะ
เอ้าโอ้อะไรอะ หันหลังให้ก็ได้
ออกมาจากเมืองกรุงเพื่อจะได้พบเธออีกครั้งหนึ่งที่เชียงใหม่เพราะใจไม่อยากไป เพราะว่าใจยังอยากเจอ อยากจะใช้เวลากับเธอไปแสนนานอยู่ในห้องที่ปราศจากแสงไฟ กอดกับฉันให้เธอมานอนแนบแขนไว้ บอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปเป็นแฟนใครได้ปะ
ฮะ
มา
ถามใคร
ไม่ร้องเพลง
ได้ปะมีอยู่ในเนื้อเพลงด้วยเหรอ
ไม่ถามว่ามีนายร้องพอได้ไหมมีนายเพิ่งฝึกวันนี้เองนะเนี่ย
อ๋อ ก็ได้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 เพิ่งฝึกเลยเหรอ
อือหือ
โอเคเลยนะ
เหมือนท่องจำเลย คิดถึงจังเลยอ่ะ
มีอยู่ในเนื้อเพลงด้วยเหรอเนี่ย
แล้ว มีครับมีมันมีท่อนสุดท้าย
<chuckles> เพราะสุดท้าย อือฮึจบยัง
โคตรคิดถึงเลย
ยังมีอีกเหรอเนี่ย
ใช่มันมีในเนื้อเพลงอะ
เพลงมันนานจบจังเลยจบหรือยังเนี่ยสรุป
ไม่คิดถึงกันบ้าง
คิดถึง
นอนฝันร้ายมาตั้ง2 วันแล้ว
จริงป่ะไม่ใช่ฝันดี ไม่เจอกัน2-3 วันไม่ค่อยได้เจอกันอารมณ์ดีขึ้นเยอะเลยนะทักไปก็ไม่ตอบโทรไปก็ทำเสียงแข็งใส่
ก็ไม่ไหนไม่รู้อ่ะก็นึกว่าพี่ไม่อยากคุยอ่ะไม่ได้
ไม่อยากคุยอะไรเราไม่อยากคุยแล้วจะทักไปไหม
ไม่เอา ไม่รู้อ่ะ
คิดสิหึ
หนูก็คิดถึงไปนะ
เขาบอกให้รอ3 นาทีวันนั้นก็รอก็ไม่เห็นโทรมาสักทีก็เลย
ไม่ใช่ 3 นาทีหนูไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นหนูหมายถึงว่าหนูขอเวลาจากพี่อะ3 นาทีได้ไหม
ใครจะไปรู้ว่าเห็นพิมพ์บอกขอเวลา3 นาทีก็นึกว่าติดธุระ3 นาทีก็เลยรอ3 นาทีพอครบแล้วก็ไม่เห็นโทรมาก็นึกว่าไปซะแล้ว
โอเคหนูผิดเองที่หนูพูดไม่ชัดอะ
พี่ผิดเอง
หนูผิดเอง
อืม
หนูเอง
ไม่
อืม
จะโดดแล้วนะ
อย่านะ
เป็นไงบ้างช่วงนี้
อาการคงที่ครับ
อือฮึ
คิดถึงคงที่เลย
ดีขึ้นหรือยังอ๋อ
มะ ยังไงนะ หมายถึงดีขึ้นเรื่องอะไรครับ
ซึน เด เละเคยได้ยินคำนี้ไหม
ฮึ
ว่าจะมาถามมันคืออะไรเหมือนกัน
อะ
ไม่รู้อะ
ยังไง คิดถึง
พูดกี่รอบแล้วเนี่ยรู้แล้ว
ว่ามันคิดถึงจริง
ก็ถึงบอกไงเดี๋ยวออกแก๊งให้แล้วมาอยู่ด้วย
ไม่เอาหรอก
อีกนิดเดียวเดี๋ยวก็ใกล้วันจบแล้ว
รออยู่นะ
รอได้เหรอ มาจับแขนทำไมเนี่ยฮะ
ไม่จับก็ได้ เอ้า ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
คุณทำอะไร
ทำอะไร
พี่อย่าทำอะไร
ทำอะไรปกติดี
ทำอะไรอ่ะ
ปกติอะไรอะ
ทำอะไร
<chuckles> เราอะทำอะไร
พี่อย่าทำอะไร
ปกติก็ไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย
นึกว่ายังไม่ทำอะไรยอมแล้วเหรอ
บ้าใครจะไปยอมเอา
ไม่มีหรอกใครเขาจะไปยอมเรา
อะไรติดแว่นอะ
ไหน
หันหน้ามานี่ ไม่เห็นแล้วอะ
เอาลิ้นเลียออก
ฮะ บ้าปะเนี่ย คนบ้าอะไรลิ้นเดียว
ถ้าใช้มือแล้วเดี๋ยวเลนแว่นมันลายไงเอาลิ้นเลียออก
เออ บ้าปะเนี่ย คิดอะไรเนี่ย
เอ๊ะขอเลียแว่นหน่อย
<laughs>
ขอเลียแว่นหน่อย
บ้าปะเนี่ยใครบ้าอะไรเลียแว่น คนบ้าอะไรเนี่ยฮะ
ขอเลียแว่นหน่อย
อาการหนักนะเราอ่ะ
เอ๊ะ
ไม่ได้เจอกันแป๊บเดียวเอง <chuckles>
ว่าคนมันคิดถึงผมไม่
โอ้โหไปแล้วนี่
ไม่เอาเช้าอีก
เลียแว่นเหรอ
บ้า
<chuckles>
แหละ แหละแหละขอแล้ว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 
เมออยู่ครับ เมออยู่ครับ เมออยู่ครับ
ก็แสดงว่าไม่รู้เรื่องสินะ
เหม่ออยู่ครับ
อืม อืม อืม
เหม่ออยู่ครับ
อืม อืม
ไม่รู้ไม่เห็นครับ
อืมอืม
เหม่ออยู่ครับ เหม่ออยู่นะครับ
อืม อืม อืมอืมอืม
เหม่ออยู่นะครับ
เหมือนเดินได้ด้วยเหรอ
ละเมออยู่ครับ
หายเหม่อแล้วมั้ง
หายแล้วเมื่อกี้ทำอะไรมา
เปล่าเลยเลียแว่น
จริงเหรอ
ใช่คนนี้เอาไปทำเมนูอะไรได้บ้าง
หืม
คุณเอาไปทำเมนูอะไรได้บ้าง
คนนะไม่ใช่หมู
อ้าวไม่ใช่หรอ
ถามยังก็จะเอาไปผัดหรือไงเหรอ
ไม่ต้องเอาไปผัดก็ได้เอาไปทำซาซิมิได้ไหมอ่ะ
คุณเป็นปอบปะเนี่ย จะกินเนื้อผมว่าไม่อร่อยหรอกนะ
ไม่เป็นไร งั้นไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ
ฮะ
กลืนลงไปเลยได้ไหมแบบนั้นไม่น่าจะได้
คุณจะ กลืนกลีนผมลงไปเลยเหรอ
<laughs>
คุณนี่หนักกว่าปอบอีกนะเนี่ย
คุณพาไปไหนรั่ว
คุณนั่นแหละร่วงของคุณเอง
คุณนั่นแหละ
อ้าว
<coughs>
ผิดก็ได้เดี๋ยวโดดเอง
พี่ครับพี่ชายครับ พี่ครับ
อะไรพี่ชายอะไร
พี่ครับ
อะไรเล่า
พี่ครับ
เรียกก็พูดสิ
พี่ครับ
อืม
พี่ครับพี่ชอบเด็กไหมครับ
ครับ ไม่เอาอะไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ
เด็กมันพูดไม่รู้เรื่องอะมันชอบดื้อ
ฮานามิน่ารักไหมอ่ะ
ฮานามิเหรอ
หืม
น่ารักนะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
อืม
ไม่น่าอยากมีลูกอ่ะ
ฮะว่าไงนะครับคุณมีอยู่แล้วนี่ลาเต้
ลูกบุญธรรมอ่ะ
หมายถึงลูกอะไรเหรอครับ
ลูกกอกมั้งครับ
อา ตลกเป็นบ้าเลยนะครับ
เห็นฮานามิน่ารักดีอ่ะน่าจะต้องมีคนดูแลอ่ะ
ศูนย์รับเลี้ยงเด็กกำพร้าไหมครับ
<laughs> ไม่ได้
อ้าวก็บอกต้องการคนดูแล
ไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่แบบนั้นแล้วแบบไหนล่ะ
มินไนน่าจะเอาน้องมาดูมั้ง แต่ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่ากลัวแบบ เต้น้อยใจอ่ะ
ปรึกษาลาเต้หรือยังล่ะ
ยังเลยครับแต่ก็บอกไปแล้วนะว่าอยากมีหลานอยากมีหลานไม่ก็มีลูกมีลูกมีหลานอะไรเงี้ยมีเด็กเพราะว่าฮานามิน่ารักดีมินไนอาจจะรับมาอุปถัมภ์อีกคนนึง มั้ง
อืม น้องก็น่ารักน้องอยู่คนเดียวเหรอ
ครับก็เห็นน้องอยู่คนเดียวตลอดเลยนะ
น้องก็ดูถ้าพูดอะไรแล้วฟังน้องก็น่าจะโอเคแหละ
แล้วถ้าหนูพูดไม่ฟัง
พี่ก็จะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ถ้าพูดไม่ฟังไปเรียกใครสุดหล่อ
ฮะตอนไหน
ตอนไหนอะไรทำเป็นลืมทำเป็นจำไม่ได้
ตอนไหน
สุดหล่อครับ
อืม
ไปส่งไหมครับ
อืม
พูดอย่างงี้
อืม
ไม่รู้อะพูดลอยๆหือ อะไร
อืม
อะไรไม่ต้องเลย
วันนี้ท้องฟ้าสวยนะ
อืมมันก็สวยทุกวันอยู่แล้วนี่
แต่วันนี้มันสีชมพูด้วย
มองไงสีชมพู
เดี๋ยว
มืดมนยังกับฝนจะตกพายุจะเข้าเนี่ย
ไม่ได้เห็นสีชมพู
เออเห็นสีชมพูเดี๋ยวถ่ายให้ดูเนี่ย
จริงๆนะ
คุณเพี้ยนเปล่าเนี่ย เนี่ยเห็นไหม
หอม
ฮะ อะไรนะ
เปล่าค่ะโอ้สวยจริงด้วยเอ้ยไม่ใช่เอ้ยทำไมมันไม่เป็นสีชมพูมันไม่ได้เป็นสีชมพูอ่ะ
เหรอ
อืม
จะทำอะไร
ไอ้
ช้ำหมดแล้วมั้งเนี่ย
ไม่กอดก็ได้
ไม่กอดก็ได้ไม่กอดจริงเหรองั้นกลับแล้วนะ
ไม่กอดเราจะกลับเหรอ
ก็ไม่มีธุระอะไรแล้วนี่ก็มาฟังเพลงก็ได้ฟังไปแล้ว
เราจะกลับแล้วเหรอ
คิดถึงนะ
คิดถึงเหมือนกันครับขอเดินหน่อย
สกปรกอ่ะเฮ้ย
ขอเดินไว้หน่อย
สกปรก
แต่ ขอเดินไว้หน่อย
ยังไม่หยุดอีก
อุ้ย ทำไมดุจัง
ดุแล้วฟังไหมล่ะ กลัวไหม
ไม่กลัว ก็ได้กลัวแล้ว
อย่าเพิ่งไปดื้ออย่าเพิ่งไปซนที่ไหนอีกล่ะรอก่อนได้ไหม
ใครดื้อ
เราอะไรดื้อ
ดื้อตรงไหน
อ๋อดื้อตรงไหน
ตรงไหน
ไม่เลยเราเป็นเด็กดี
หนูเนี่ยนะดื้อ
ไม่มี
เฉยๆเลย หนูยืนเฉยๆแบบเนี้ย
ถูก
ไม่มีอ่ะ
2 วัน
ที่หนูโดนติด
48 ชั่วโมง
48 ชั่วโมงเพราะว่าความเท่เป็นเหตุ
ความเท่เหรอ
ใช่
ป่านนี้พี่คงโดนไป 2-3 ปีแล้วมั้ง
เกินไปไหมอันนี้ไม่เถียงก็ได้
<laughs>
ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
อ๋อก็ไม่ต้องพูดสิ
จะให้ยืนมองตาอย่างเดียว
ทำไมไม่ได้เหรอ
จะให้หนูยืนมองตาทำไมอ่ะ
ก็เห็นบอกไม่มีอะไรจะพูดไม่รู้จะพูดอะไรก็แค่ยืนมองหน้ากันก็ได้
แค่นี้นะ
อืม
ไม่เอาอ่ะ งั้นเปลี่ยนจากมองตาเป็นมอง
มองบน
ไม่เอาก่อนดีกว่า
อ้าว
ก่อนดีกว่าเก็บไว้
ทำตัวเป็นเด็กไปได้
เอามุมหน่อย
หืม
ขอมุมหน่อย
หมู
ขอมุมหน่อยไหม
หมู หมูไปแล้ว
เอาอีก
หืมอ้อนอะไรเนี่ย เป็นอะไรวันเนี้ย ช่วงนี้เราแปลกๆแล้วเนี่ย
น้อง
โมโมครับ
น่ารักฝันดีแล้ว
<laughs>
รีบไปทำธุระก็ได้ครับ
อืมคิดถึงนะไม่รู้บอกไปกี่รอบแล้ว
คิดถึงมากกว่าอีก
มากกว่า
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 มากกว่า ไม่เอาหนูไม่แข็งแล้ว
<laughs> มาละ My G กำลังรออยู่
พักผ่อนเยอะๆด้วยนะอีกแค่วันเดียวเองนะ
อืมเอ๊ะ
เอ๊ะ
โหลละว่าโดนอะไรอ๋อปล่อยตายไปก่อน
อะ
ฮะ
อะ
อ๋อเปล่าครับคือเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะ
โอเคครับ
ไปนะ
เดินไปส่ง
อืม ฮะ เดินจงกรมเหรอ
ใช่
แล้วงี้จะถึงสักทีไหมเนี่ย อืมดีจังได้บ้านหลังเก่าด้วย
เอ้ามินายยังไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อบ้านผมเหรอครับ
อือฮึ
อยากไปเหรอ
เดี๋ยวให้คุณเคลียร์อะไรเสร็จก่อนดีกว่า
อืมได้สิ
สรุปเราจะเรียกอะไรกันอะ
ไม่รู้ว่าจะให้เรียกอะไรให้แทนตัวเองว่าอะไรอ่ะ
เราค่อยคิดแล้วกัน
อืมรอหน่อยนะ
รออะไร
บอกให้รอก็รอไง
มินายไม่ใช่หมาสักหน่อย
คอย กิ้งแกล้งตาย
<laughs>
<chuckles> มีกระดูกอยู่พอดีเอาไหมอ่ะ
ไม่เอาหรอก
<chuckles> ไปก่อนนะ
ครับเดี๋ยวไปเปิดบ้านให้ก่อน
หลับฝันดีนะครับ
สวัสดีครับขับรถดีๆนะ
อืม อืม ไปแล้วนะ
ครับบ๊ายบาย